ดีค่ะพลอยนะคะ เรืออากาศโทหญิงเพียงพลอย สุมิตสุตานนท์พลอยจบวิทยาลัยพยาบาลทหารอากาศโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชรับราชการในตำแหน่งนายทหารพยาบาลประจำหอผู้ป่วยหนักมา 4 ปี หลังจากนั้นเนี่ยพลอยก็ไปใช้ชีวิตเป็นพยาบาลนะคะโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศ ปัญหาสุขภาพที่พลอยพบนี่คือพลอยเป็นภูมิแพ้เป็นมาทั้งชีวิตค่ะไม่หาย เพราะอะไรคะเพราะด้วยหน้าที่การงานของเรา เราอยู่กับคนป่วย เราอยู่กับเชื้อโรค เราอยู่กับเครื่องช่วยหายใจ คุณหมอว่าภูมิแพ้มีวิธีเดียวที่จะหายคือคุณต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณแพ้ เป็นไปไม่ได้ค่ะในเมื่อพลอยยังทำงานเป็นพยาบาลอยู่ 20 กว่าปีที่ผ่านมานี่ทุกข์ทรมานมากกับภูมิแพ้นะคะ หลังจากนั้นคือร่างกายพลอยไม่ไหวอายุมากขึ้นพลอยก็เลยตัดสินใจลาออกจากพยาบาล แล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัว ภูมิแพ้ก็ยังไม่หายค่ะ ยังเป็นมาตลอดเลยช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง พักผ่อนน้อยพลอยจะทรมานมากไอทีนี่ไอประมาณ100 วัน ต้องเรียกว่าไอ100 วันมันถึงจะหาย จนล่าสุดเนี่ยเพื่อนเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เพื่อนได้แนะนำให้รู้จักนะคะ ส่งข้อมูลมาให้พลอยอ่านพลอยอ่านแล้วพลอยก็เฉยๆนะไม่ได้สนใจอะไร จนวันหนึ่งเนี่ยพลอยป่วยมากพลอยไม่ไหวพลอยเปลี่ยนยาปฏิชีวนะมาถึง 3 ตัว เอาแบบชนิดรุนแรงแล้วตัวนี้ ถ้าตัวนี้กินไม่เอาไม่อยู่นะพลอยก็ไม่รู้จะไปกินอะไรแล้วพลอยก็เลยลองเข้ามาดูนะคะ คุณเชื่อไหมคะมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นจริง ๆ ยาปฏิชีวนะที่ว่าแรงมากที่พลอยกินแล้วเอาไม่อยู่ 4 ตัว สีม่วง สีเขียวน้ำตาล วีดกราสภายใน 1 สัปดาห์พลอยดีขึ้น ไข้ลดลง อาการไอที่ไอเรื้อรังมาประมาณ 2-3 เดือนหายไป หลังจากหายป่วยแล้วเนี่ยพลอยก็ยังดูแลสุขภาพ ถ้าไม่ดีจริงพลอยเป็นพยาบาลวิชาชีพพลอยคงไม่กล้ามาแนะนำจากการที่พลอยได้ศึกษาข้อมูลและสุขภาพดีจากภายใน และมองเห็นจากภายนอก